ที่ประเทศจีน สามสิบกว่าปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคนเล็กๆธรรมดาสามัญ แถมยากจนด้วย อายุประมาณ สี่สิบแปด ปี อาชีพก็คือ หาของเก่า ที่เขาทิ้งแล้วตามขยะ เธออยู่คนเดียวนะ ไม่มีครอบครัว ก็ยังชีพด้วยการ หาของใช้แล้ว ที่พอจะขายได้ตามกองขยะ เช้าหนึ่งเนี่ยไปเจอ เด็กทารกคนหนึ่ง อยู่ในกล่องกระดาษเก่าๆ กลางกองขยะ เด็กคนนี้แขนขาดข้างหนึ่ง แต่น่ารักมาก อาการเป็นที่แสดงว่าเด็กเนี่ยถูกทิ้ง เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆก็ถูกทิ้งซะแล้ว น่าสงสารมาก แต่พี่คนนี้แกชื่อเกา แกเห็นแล้วก็สงสาร ไม่เพียงแต่หยิบ เด็กทารกคนนี้มาจากกองขยะ เพื่อช่วยชีวิตเท่านั้นนะ แต่ว่าเธอ รับเอามาเลี้ยงเป็นลูก ตัวเธอก็ยากจนอยู่แล้วนะ หาเช้ากินข้ามปากกัดตีนถีบ คนก็ท้วงเพื่อนเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ท้วงว่าเนี่ยอย่าไปเลี้ยงเลย เอาไปให้ สถานสงเคราะห์เถอะ แต่เธอก็ ยืนยันที่จะรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยง อาจจะเป็นเพราะเธอเชื่อว่าเธอเลี้ยงได้ดีกว่า อีกอย่างหนึ่งเธอ เคยมีลูกนะ แล้วก็สูญเสียลูกไป ก็คงอยากจะรับเด็กคนนี้มาเป็นลูกเพื่อเยียวยาจิตใจด้วย เธอไม่มีเงินซื้อนม ให้ลูกคนนี้นะ ซึ่งเธอตั้งชื่อว่าเหลาอัน ก็ไปขอนม จากแม่ลูกอ่อนเพื่อนบ้าน เอามาให้เหลาอัน เพื่อนบ้านก็ดีนะ คนยากจนเนี่ยเขา จะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีลูกแล้วก็แบ่งนม ให้ลูกคนอื่นด้วย เหลาอันก็เติบโตมาด้วย น้ำนมของเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้วยความรักนะของ แม่เก่า พอเราอันโตขึ้นเนี่ยแกก็เรียกเกาว่าแม่ แต่เกาบอกว่าเรียกฉันว่าย่าดีกว่าเพราะว่าฉันอายุมากกว่าเธอต้องสี่รอบ แต่เราอันก็ยังยืนยันนะจะเรียก เกาว่าแม่ แล้วก็เรียกแม่มาตลอดตั้งแต่เล็ก เธอ โชคดีหน่อยนะตรงที่ว่า เทศบาลเนี่ยเขามีทุนให้ เด็กยากจนเด็กพิการได้เรียนฟรี แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะเพราะว่า โรงเรียนอยู่ไกลเธอไม่มีปัญญา นั่งรถโดยสารไม่มีเงิน รถจักรยานก็ไม่มีเงินซื้อ ทำงานวิ่งเนี่ยวิ่ง วิ่งไปโรงเรียน วิ่งทุกวัน และเธอใช้เท้าเนี่ยนะ ไม่ใช่เพื่อวิ่งไปโรงเรียนอย่างเดียวนะใช้เท้าเขียนหนังสือด้วยเพราะว่าแขนเธอขาดไปข้างนึง ใช้เท้าเขียนหนังสือ ตั้งแต่เล็ก จนคล่องแล้วก็สวยงามบรรจง แม้ว่าเธอจะอยู่ท่ามกลางความอัตคัดขาดแคลนนะ แต่สิ่งที่เธอมี เต็มเปี่ยมคือความรักความอบอุ่นนะ จากแม่บุญธรรมนะ ไม่ใช่แม่แท้ๆของแก ก็ทำให้มีความ อุตสาหะ มีความรักแม่ ตั้งแต่เล็กนั่นก็ช่วยแม่เก็บขยะ พอได้เรียนหนังสือก็ขยันเรียน ไม่มีมือเขียนหนังสือก็ใช้เท้า แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยพาตัวเองวิ่งไปโรงเรียนทุกวันทุกวัน จนกระทั่งติดนะทีมกรีฑาของโรงเรียน จะหาคนที่ วิ่งเร็ววิ่งอึดนะอย่างเหลาอันนี้ในโรงเรียนนั่นยาก ตอนหลังเธอก็ ติดทีมชาตินะ ทีมชาติ ที่ไปแข่ง กีฬาคนพิการก็ได้รางวัลมา แต่แม่บุญธรรมเธอบอกเธอว่าอย่าทิ้งการเรียนนะ เธอก็รับปากแล้วก็เธอก็ขยันเรียนมาก แบ่งเวลา ไปซ้อมวิ่ง แล้วก็เวลาส่วนก็เรียนหนังสือ ทำการบ้าน จนเรียนจบได้คะแนนดีและเธอเนี่ย นะมั่นใจมากนะ ไปเรียนสอบเข้าหมอ สอบได้นะ เรียนแพทย์เนี่ยในเมืองจีนก็เหมือนกับเมืองไทยไม่ใช่เรียนง่ายๆนะ ขนาดคนที่มีอะไรพร้อมแล้วก็ยังเรียนเข้า เรียนเข้าคณะแพทย์ของเมืองจีนไม่ได้ แต่เราอันนี้เรียนได้นะ เรียนหนักด้วย แล้วเธอก็ ยังอุตส่าห์นะ หาเวลาไปทำงานพาร์ทไทม์ เพื่อจะมีเงินมาส่งเสียจุนเจือจุนเจือตัวเอง ให้เรียนหนังสือต่อได้ โดยที่ไม่ต้องรบกวนแม่ โอ้เราไม่ใช่ง่ายเลยนะ บ้านก็เป็นบ้านที่เป็นกระท่อมสับปะรังเค ต้องช่วยบ้านช่วยแม่ทำงานบ้านแล้วต้องเรียนหนังสือแล้วต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ แต่เธอก็ภาคเพียรพยายามนะจนกระทั่งเรียนจบ แล้วต่อปริญญาโท เรียนจบต่อปริญญาเอกจนได้เป็นด็อกเตอร์ด้านการแพทย์ น่าทึ่งมากนะคนที่ยากจน ไม่มีแขนข้างหนึ่ง นอกจากประสบความสำเร็จด้าน วิชาชีพหรือด้านวิชาการแล้ว ยังได้ เป็นแชมป์นะในการแข่งขันกีฬา คนพิการด้วย โอ้นี่ก็เรียกว่าเป็นคนที่ แม้จะ ลำบาก แม้จะอับโชคนะในตอนวัยเด็ก แต่ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวถีบตัวขึ้นมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จ อันนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเพราะ แม่นะ แม่เก่า แม่บุญธรรมของเธอเนี่ย เพราะถึงแม้ว่าจะยากจน แต่มีความรัก ให้ความรักกับเราอันเต็มที่เลย แต่ไม่ได้ให้ความรักแบบ ตามใจนะ ทุ่มเท เพื่อลูก แล้วก็ ไม่รู้สึกนะว่าตัวเองเนี่ย มีลูกที่แขนขาดเลย พ่อแม่บางคนเนี่ยพอลูกแขนขาดลูกพิการเนี่ยอับอายนะ พ่อแม่ที่แท้ของเราอันก็คงจะรู้สึกแบบนี้แหละอับอาย ว่าลูกแขนขาดเลยเอามาทิ้ง แต่ว่าแม่เกานี่แก ไม่อับอายเลยนะที่ลูกแขนขาดแกก็เลี้ยงด้วยความรัก ทุ่มเทเสียสละ อดมื้อกินมื้อเพื่อลูก มาในแง่นี้ก็ถือว่าการที่เราอันเนี่ยถูกทิ้งนี่เป็นเป็นโชคนะใครๆมองเป็นเคราะห์แต่เป็นโชค เพราะถ้าไม่ถูกทิ้งก็ไม่มีทางมาเจอ แม่เก่า นะซึ่งเปี่ยมด้วยความรัก ถ้าอยู่กับแม่แท้ๆพ่อแท้ๆก็อาจจะลำบากก็ได้ถึงแม้ว่าจะมีเงินมีทอง แต่ว่าขาดความรักความอบอุ่น บางทีพ่อแม่จะดูถูกด้วยนะว่าทำไมฉันมีลูกที่แขนขาด รู้สึกมีปมด้อยเพราะลูก อาจจะปฏิบัติกับลูกด้วย ความรังเกียจ ซึ่งเกิดขึ้นเยอะนะ พ่อแม่หลายคนเนี่ยถือว่าลูกเป็นหน้าเป็นตาพอลูก พิการ รู้สึกอับอาย แต่ว่าคุณแม่เก่านี่แกไม่เลยนะ การที่เหลาอันถูกทิ้งเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เคราะห์มันคือโชคมันทำให้ได้เจอคนที่รัก และทุ่มเทเพื่อเธอจริงๆ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะมีแม่ที่ดีเท่านั้นนะหรือว่าเป็นเพราะมีโชคเท่านั้นนะ ตัวเราเองเราเองเราอันเองเนี่ยก็ต้องน่านับถือด้วยเพราะว่า เธอเป็นคนคิดดีนะ ถ้าเป็นคนถ้าเธอคิดไม่ดีเนี่ยก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไม พ่อแม่ทิ้งฉันฉันไม่น่ารักหรือไงฉันไม่ดีหรือไง หลายคนเนี่ยรู้สึกทำร้ายตัวเองโทษตัวเองนะว่า ไม่ดีพ่อแม่จึงทิ้ง หรือบางทีก็โกรธโชคชะตาบางทีก็โกรธพ่อโกรธแม่ แต่เธอไม่มีตรงนี้เลยนะไม่มีความรู้สึกลบไม่มีความรู้สึกร้ายกลับรู้สึกว่าโชคดีที่ได้มี แม่คนนี้ ตอนหลังเนี่ย ตอนที่เธออายุยี่สิบเก้าเนี่ย เป็นด็อกเตอร์แล้ว ประสบความสำเร็จทางด้านกีฬา ก็มีคนเชิญเธอเนี่ยกับแม่เนี่ย ไปออกรายการโทรทัศน์ แล้วก็พิธีกรก็ถามเธอว่าเนี่ย รู้จักแม่หรือพ่อแท้ๆไหม เธอบอกว่า หนูไม่รู้จักพ่อแม่แท้ๆของหนูหรอก เพราะหนูก็ไม่สนใจด้วย เพราะหนูมีแม่ที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว แล้วเธอก็หันหน้าไปที่ นะแม่เก่าแล้วก็บอกเนี่ย แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกของหนู หนูไม่ต้องการแม่คนไหนอีกแล้ว เด็กที่คิดแบบนี้ได้เนี่ยก็จะมีแต่ประสบความสุขความเจริญ ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมแม่ทิ้งทำไมต้องมาอยู่กับคนยากคนจน และถ้าเธอสมเพชตัวเองนะว่าทำไมฉันแขนขาด เห็นคนอื่นเขามีแขน แถมมีชีวิตที่สะดวกสบายมีรถจักรยาน ขับไปโรงเรียนมีโทรศัพท์มือถือ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยก็จะทุกข์ก็จะน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง แต่เธอไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเรียกว่าเนี่ยเป็นการที่เธอคิดแบบนี้ได้เนี่ย ทำให้เธอประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมาบั่นทอนจิตใจแถมมีความกตัญญูด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากนะมันชี้เห็นนะว่าคนเราเนี่ยแม้จะ ยากจนแม้จะร่างกายไม่สมประกอบ แต่ก็ไม่สามารถจะเป็นอุปสรรคขัดขวาง การประสบความสำเร็จในชีวิตในอาชีพการงานได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจที่เห็นพลังทำให้เห็นพลังความรักของแม่ แล้วก็ ความ ภาคเพียรพยายามของผู้เป็นลูก ซึ่งก็รวมไปถึงการรู้จักคิดดีคิดบวกด้วย คิดในทางที่ส่งเสริม ให้ตัวมีกำลังใจไม่ใช่บั่นทอนจิตใจตัวเองรวมทั้งมีความกตัญญู คนแบบนี้ก็มีแต่จะจะมีแต่ความสุขความเจริญ แม้ชีวิตจะลำบากในปัจจุบันแต่ว่าในวันหน้าก็จะ เจริญรุ่งเรืองหรือมีความสุขความงอกงามในชีวิตแน่นอน เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วที่พระเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน เปปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ นิโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป ปโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ